มากันที่หุ้นตัวต่อไปตัวที่ 3 นะครับ
โอ้หุ้นตัวนี้นี่
เอ๊ะ
อยู่ในกลุ่มพลังงานด้วยนะคะ จะเป็นหุ้นตัวไหนนะคะสำหรับราคาแล้วก็เคยมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเกิดขึ้นด้วย
นั่นน่ะสิ เยอะครับ เยอะครับตัวนี้
โอ้ใช่เป็นวิกฤต
มาดูหุ้นกันเลยว่าเป็นตัวไหนครับ
ค่ะ
ตัวที่ 3 ของเราคือปตท Global Chemical หรือว่า PTTGC นะครับ
ใช่ค่ะหุ้นตัวนี้
ท่านไหนถือตัวนี้อยู่ไหมครับ มีไหมครับ
มีใครติดดอยอยู่บ้างไหมคะตั้งแต่โอ้โหน้ำมันรั่วอ่าวพร้าวเป็นวิกฤตใหญ่เลยของบริษัทนี้ ค่ะซึ่งบริษัท
นะครับ เหมือนไม่ค่อยมีนะฮะ
ไม่ค่อยมีหรือว่าไม่ยกมือนะคะคนที่ไม่ยกมือคือ
หรือซื้ออะไรกันครับ PAE อะไรเงี้ยฮะ หรือว่ายังไงฮะ
โอ้ยมีท่านยกมือด้วยนะคะ
อ๋อ โอเคครับอ่ะกลับมาที่ปตท Global Chemical ผมไปพาดพิงขออภัยขออภัยนะครับ ขออภัยฮะ
ค่ะ
อ่ะปตท Global Chemical นะครับ เกิดจากการควบรวมระหว่างปตท Chemical นะครับ แล้วก็ปตท Aromatic และการกลั่นนะครับ โดยได้จดทะเบียนจัดตั้งบริษัท แล้วก็เข้ามาซื้อขายในตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยตั้งแต่ 19 ตุลาคม 2554 อันนี้คือหลังจากควบรวมกิจการกันแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่เล่าให้ฟังนะคะบอกว่ามรสุมลูกใหญ่เลยนะคะที่ส่งผลต่อราคาหุ้นของ PTTGC นั่นก็คือตั้งแต่ปี 2556 นะคะมีวิกฤตน้ำมันรั่วต้องบอกว่าครั้งรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยเพราะว่าน้ำมันเนี่ยไหลครอบคลุมบริเวณไปถึงเกาะเสม็ดซึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของไทยเองซึ่งตอนนั้นราคาก็ต่ำลงไปเลยนะคะแต่ว่าต้องบอกว่าถ้าดูจากกราฟเนี่ยแนวรับอยู่นะคะ65
ครับ ใช่ครับ
บาท 25 สตางค์แต่ว่าเห็นแรงขายตอนนั้นหนาแน่นทีเดียว
แต่ถ้ามาดูภาพใหญ่กราฟใหญ่ๆเนี่ยนะครับ เราจะเห็นเลยครับว่า ช่วงปลายปี 2556 เนี่ยนะครับปตท GC เคยขึ้นไปทดสอบแถวๆประมาณ 88 เกือบๆ 81 เนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่ผ่านมีการปรับฐานรอบใหญ่ลงมา ลงไปต่ำสุดนะครับแถวๆ 49 บาท ก่อนที่จะขยับขึ้นมาปัจจุบันนี้ก็ 66 บาท 75 สตางค์พร้อมกับแนวโน้มที่นักวิเคราะห์หลายค่ายมองว่าน่าจะสดใสนะครับ เพราะฉะนั้นไปติดตามมุมมองของนักวิเคราะห์ท่านที่ 3 คุณประเดิมภพสงเคราะห์จากบล.กสิกรไทยขอเรียนเชิญเลยครับ
ขอเรียนเชิญเลยนะคะสำหรับท่านนักวิเคราะห์นะคะที่จะมาพาหุ้นลงจากดอยนะคะคุณพเดิมภพนะคะมีเวลา10 นาทีสำหรับ session นี้ค่ะ
ครับก็สวัสดีนะครับ ที่เลือก PTTGC นะครับหลายคนบอกว่าเป็นหุ้นไม่ใช่หุ้นเม่าแต่ผมว่าเป็นหุ้นเม่านะครับ เพราะอะไรฮะ เพราะหุ้น commodity หรือว่าสินค้าโภคภัณฑ์ส่วนใหญ่ คนจะซื้อตอนที่มันดีๆ นะครับเหมือนกับตอนช่วงเมื่อ 6-7 ปีก่อนที่หุ้นในกลุ่มพลังงาน หรือว่ากลุ่มปิโตรเคมีจะโดดเด่นกับหุ้น domestic play นะครับแต่ณวันนี้นะครับสิ่งที่ผมมองก็คือว่าไอ้พวกกลุ่มพวกนี้แหละนะครับเริ่มเข้า bottom out ก็คือเริ่มจะ bottom แล้วนะครับมีโอกาสที่จะมีการ ฟื้นตัวได้ดีนะครับแต่หลายคนอาจจะมองได้เร็วกว่าก็คือสังเกตว่าราคาหุ้นของหุ้น PTTGC ค่อนข้างจะแข็งแรงกว่าหุ้นกลุ่มอื่น นะครับอันวันนี้ถ้าดู PTTGC นะครับหลายคนก็บอกว่าดูยังไงนะครับสไตล์ผมที่เอาไว้ใช้ดูเนี่ยผมเลือกในเรื่องของตัว Top Down ก็คือ Momentum Investor นะครับก็คือดู cycle ใหญ่ของเศรษฐกิจโลกว่าตอนนี้เป็นยังไงนะครับมี demand มี supply มากน้อยขนาดไหน สิ่งที่เกิดขึ้นของตัว ปิโตรเคมีในขนาดนี้นะครับจะสังเกตว่า over supply นะครับหรือว่า supply ส่วนเกินในขนาดนี้ ค่อนข้างจะลดลงเรื่อยๆ นะครับอย่างเช่นเอทิลีนก็ demand ส่วนเกินก็เริ่มเพิ่มขึ้นก็เริ่มเพิ่มมีบ้างครับแล้วก็อุปทานส่วนเกินก็เริ่มลดลง หรือแม้แต่โพลีเอทิลีนนะครับก็เช่นเดียวกัน นะครับความจริงแล้วส่วนเกินตรงนี้นะครับของ supply เนี่ยยังมีอยู่นะฮะแต่ว่า gap เริ่มลดลงลดลงเรื่อยๆ นะครับอันนี้คือส่วนที่หนึ่งที่เราตัดสินใจเลือกหุ้นในกลุ่มปิโตรเคมีตัวนี้ ตัวที่2ก็คือเรื่องของตัว demand นะครับผมเชื่อเรื่อง demand มากกว่านะครับ supply โอเคว่าคุณมีโอกาสในการลดและ แต่ demand ในขนาดนี้นะครับผมเชื่อว่าในอนาคตจะเริ่มเติบโตและเป็น cycle แรกๆนะครับของหุ้นในกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ อันที่หนึ่งก็คือ demand ที่อาจจะเกิดขึ้นจาก ตัวของอเมริกาเอง นะครับกราฟตัวนี้นะครับเป็นตัวที่บ่งบอกว่าภาคการผลิตของอเมริกาเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงนะครับถ้าต่ำกว่า50แสดงว่าโอกาสในการลดลงเกิดขึ้นนะครับถ้าสูงกว่า50แสดงว่าโอกาสในการปรับตัวขึ้นก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับที่ผ่านมาหลายๆเดือนนะครับกราฟแท่งนี้เป็นกราฟทีละเดือนทีละเดือนทีละเดือนที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้เมื่อ1ปีที่แล้วสังเกตไหมครับว่าตัวภาคการผลิตของอเมริกาเนี่ยสูงขึ้น นะครับแล้วมีชะลอตัวในช่วงของไตรมาสที่4แล้วก็ไตรมาสที่1ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเศรษฐกิจมันไปแล้วนะครับภาคการผลิตก็อาจจะเติบโตไม่ไปได้มากนะแต่ขนาดนี้ก็คือเดือนพฤษภาคมเนี่ยตัวเลขการผลิตของอเมริกาเริ่มปรับตัวขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็มีความเชื่อว่าถ้าอเมริกามีการผลิตที่เพิ่มขึ้นมีการลงทุนที่เพิ่มขึ้นความต้องการสินค้าโภคภัณฑ์นะครับโดยเฉพาะตัวปิโตรเคมีเนี่ยควรจะมี demand ที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับอันนี้คือผมมองว่านี่คือตัวชี้นำ ภาคการลงทุนและภาคการผลิตของทางสหรัฐอเมริกานะครับนั่นคือตัวชี้นำว่าความต้องการของปิโตรเคมีในอนาคตจะเพิ่มขึ้นหรือไม่อย่างไรนะแสดงว่า indicator นี้เป็นตัวชี้นำไปแล้วนะครับว่ามีโอกาสที่ในอนาคตความต้องการของปิโตรเคมีในสหรัฐอเมริกาที่น่าจะดีขึ้นนะครับแต่ความเสี่ยงสั้นๆซึ่งเป็นจังหวะในการซื้อหุ้นปิโตรเคมีในขนาดนี้ก็คือเรื่องของดอกเบี้ยนะครับอันนี้กราฟเป็นกราฟแสดงเห็นว่าณวันนี้นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดว่าดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐจะขึ้นกันในเดือนกันยา ก็คืออีก 3-4 เดือนข้างหน้านะครับซึ่งปกติแล้วถ้าดอกเบี้ยมันจะขึ้นเนี่ย ค่าเงินดอลลาร์มันจะแข็งค่าขึ้น ถ้าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นสินค้าโภคภัณฑ์ก็จะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ แสดงว่านี่คือจังหวะโอกาสถูกไหมฮะ มันโดนดึงด้วย ตัวค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น ดึงด้วยทิศทางของดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐที่อาจจะขึ้น คนก็เลยไม่กล้า weight ตัวหุ้นกลุ่ม commodity มากนัก แต่ผมเชื่อว่าหลังจากที่ผ่านไปแล้วนะครับโดยปกติเราไปจับ record นะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐจะขึ้น ก่อนสัก6เดือน หุ้นจะตกสินค้าโภคภัณฑ์จะขึ้นได้ช้า ถ้ากันยาก็คือว่าก่อนนั้นนี่คือ6 6กันยาคือ-6ก็คือ3ก็คือเดือนมีนา สังเกตไหมเดือนมีนาหุ้นก็เลยลง commodity ก็เลยลง แต่อดีตที่ผ่านมาพอดอกเบี้ยจะขึ้นแล้วถอยหลังมา3เดือนก็คือถ้า3เดือนก็คือเดือนกรกฎาคม หรือปลายมิถุนายน สินค้าโภคภัณฑ์จะกลับมาใหม่ นะครับนั้นความเสี่ยงตรงนี้มีสั้นๆแต่ว่านี่คือโอกาสครับผมมองเป็นโอกาสของการซื้อหุ้นในกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์โดยเฉพาะปิโตรเคมี อีกอันหนึ่งก็คือภาพของยูโรโซนนะครับเช่นเดียวกันนะฮะภาคการผลิตของยูโรโซนเมื่อกี้บอกว่าอเมริกาขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นใหม่ ของยุโรปเดิมคือต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมอยู่แต่ณวันนี้ภาคการผลิตของ ยูโรโซนเริ่มหักหัวขึ้นมา แบบเดียวกันฮะแสดงว่า pattern ของความต้องการสินค้าโภคภัณฑ์ในอนาคตจะเริ่มเกิดได้ดีขึ้น อันที่3คือนี่เลยฮะ สัญญาณที่ผมมีความมั่นใจมากขึ้นก็คือภาคการผลิตของประเทศจีนฮะ เดิมตัวเลข PMI ของทางประเทศจีนนั้นต่ำกว่า50มาตลอด นะครับแต่ว่า 2-3 เดือนหลังสังเกตไหมฮะเดือนล่าสุดคือเดือนพฤษภาคมเริ่มสูงขึ้นมา เอาง่ายๆก็คือจากแย่กำลังจะเริ่มใช้ นะครับนั้นแสดงว่าภาคการผลิตของจีน กำลังจะดีขึ้นครับ สรุปภาพคือมหาอำนาจใหญ่ของโลกอเมริกายูโรโซนจีน กำลังจะต้องการสินค้าโภคภัณฑ์กำลังมีความดีมาเรื่องของตัวสินค้าโภคภัณฑ์ก็คือปิโตรเคมีนั่นเอง นะครับ รวมไปถึงนะครับนะอันนี้คือผม เอากราฟเอาตัวรูปนี้มาให้ดูคือเรียกว่า investment clock สถานการณ์ช่วงไหนเขาควรจะลงทุนอะไร นะครับคือเดิม หลายคนจะมี pattern แบบนี้ในการลงทุนที่จะมีการโยกย้ายเงินว่าควรตอนนี้จะควรจะลงทุนอะไร คือณวันนี้ผมมองว่า cycle เศรษฐกิจโลกเนี่ยมันไปแล้วหุ้นของโลกนะครับมันไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งณวันนี้ผมมองว่า investment clock ตรงนี้นะครับ มันอยู่ที่เบอร์8กว่าๆนะฮะคือถ้า0ก็คือแย่ นะครับ1ก็คือแย่หุ้นก็ตก2 3 4 5 6 7แล้ว6เนี่ยคือช่วงที่น่าซื้อหุ้นที่สุดก็คือเมื่อ4ปีที่แล้ว3ปีที่แล้วของอเมริกาตอนเกิดปัญหา subprime แล้วเกิดดีขึ้นนะก็คือตอนปีแถวแถว1011แถวๆนี้ ผมว่า1011ก็คือช่วงของ quadrant ที่6แล้วหุ้นอเมริกาก็ขึ้นหุ้นยูโรโซนก็ขึ้นเห็นไหมฮะทั้งที่ไม่ดีนะฮะแต่หุ้นขึ้นหุ้นขึ้น แต่ณวันนี้เนี่ยผมมองว่ามันอยู่ที่8 8ครึ่งฮะ 8.5 8.5 คือถ้า9คือสินค้าราคาสินค้าโภคภัณฑ์จะขึ้นครับ นะครับงั้นถ้าวันนี้ผมมาแนะนำหุ้น PTTGC ก็เพราะผมมองว่า investment cost ตอนนี้อยู่ที่ 8.5 8.6 อะไรแถวๆนั้น แต่ว่าหุ้นขึ้นก่อนถูกไหมฮะ ราคาสินค้าโภคภัณฑ์จะขึ้นในอนาคตหุ้นตอนนี้ควรจะขึ้นก่อน ก็เลยมองว่า demand ของตัว ปิโตรเคมีนะครับโดยเฉพาะภาพของเอทิลีนและ โพลีเอทิลีนกำลังจะมาตาม investment cock ตรงนี้นะครับรวมไปถึงปัจจุบันนะฮะผมก็ยังกลัวๆหุ้นอยู่หลายคนก็ยังกลัวอยู่ไหมฮะ เวลาจะซื้อหุ้นเนี่ยเวลาขาลงหุ้นกำลังจะขาลงไปขาขึ้นวิธีเลือกหุ้นนะฮะผมไม่เลือกหุ้น Ghost Stock ถ้าได้ก็ดีแต่ผมเสียวสมมติว่าเกิดอะไรผิดขึ้นมาผมดูที่ Price per book คือราคาหุ้นหารด้วยมูลค่าตามบัญชีต่อหุ้น ปัจจุบันนั้นของตัวกลุ่มปิโตรเคมีอยู่ที่ 1.4 เท่าสังเกตไหมเคยเทรดกันสมัยก่อนที่ผมบอกว่าเม่าติดกันเยอะฮะ Price per book ตอนนั้น10กว่าเท่าฮะแต่ตอนนี้เม่าไม่อยากเข้าฮะถูกไหมฮะเพราะ Price per book ต่ำ ยังไม่ดีแต่ผมมองว่ากำลังจะดีขึ้น ตัว PTTGC เองเนี่ย Price per book 1.2 เท่า 1.2 เท่า แล้วคุณไปเลือกซื้อหุ้นตัวที่มัน Price book สูงๆทำไมในขนาดนี้ นะครับอันนี้ก็ downside จำกัดที่ Price per book 1.2 เท่า upside กำลังจะมีเกิดขึ้นจากภาคของตัวเศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะภาคการผลิตผมเน้นแค่ว่าภาคการผลิตของโลกกำลังจะดีขึ้นนะฮะ ดีไม่ดีไม่รู้แต่ว่าอนาคตกำลังจะดีเดี๋ยวหุ้นจะเริ่มดี นะครับนั้นความเสี่ยงของตัวหุ้นในกลุ่มปิโตรเคมีถามว่าเยอะไหมผมมองว่าต่ำฮะ เอาง่ายๆคือถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยไอ้หุ้นที่ price per book สูงๆลงก่อนครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาของโลกนะฮะเกิดอยู่ดีๆกรีซบอกว่าไม่เบี้ยวนี่ตกกระจายเกิดปัญหาอีก ตัวที่ price book สูงจะโดนก่อนฮะ อันนั้นก็ผมก็เลยมองว่าตัวนี้ limit ทั้ง downside upside ก็มีเปิดไว้ นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือในพูดถึงก็ผมก็เลยพูดจังหวะของการลงทุนคือภาพกราฟของหุ้นในกลุ่มปิโตรเคมีถ้าเป็นรายสัปดาห์ นะครับถ้ารายสัปดาห์เนี่ยคล้ายๆเหมือนกันนะครับถ้าง่ายคือลงมาแล้วก็เกิด head and shoulder กลับหัว นะครับกำลังจะเกิด up ขึ้นไปขาใหญ่รอบใหญ่ แล้วก็ราคาหุ้นในขณะนี้ในกลุ่มปิโตรเคมีสังเกตก็คือว่าเริ่มสูงกว่าเส้นค่าเฉลี่ย10สัปดาห์25สัปดาห์75สัปดาห์แล้วก็200สัปดาห์ นี่คือขาขึ้นชัดเจน ถ้าดูรายตัวเขาเองกราฟคล้ายๆกันนะแต่เป็น double bottom นะผมเขาจะไม่พูดไม่เยอะนะครับสำหรับในเรื่องของตัวเทคนิค double bottom ก็คือเคยลงมาที่จุดต่ำสุด2ครั้ง นะครับแล้วก็ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ MACD นี่คือกราฟราย weekly นะฮะ MACD เพิ่งตัดเส้น zero ก็เคยเรียนมาแล้วนะฮะว่าถ้าจะเป็น pattern รอบใหญ่คือ MACD ตัดเส้น zero เมื่อไหร่นั่นคือขาขึ้นรอบใหญ่ครับ ขาขึ้นรอบใหญ่ นะก็แสดงว่าในภาพของตัว PTTGC เองตัวกลุ่มของปิโตรเคมีเองนะครับทั้งในเรื่องของกลยุทธ์ ก็คือในเรื่องของ demand ในเรื่องของ supply ที่เริ่มลดลงอุปทานส่วนเกินกำลังจะเริ่มลดลง demand ที่จะเกิดขึ้นจากภาคการผลิตของโลกที่จะฟื้นตัว downside ที่จำกัดคือ Price per book 1.2 เท่า สำหรับ PTTGC กลุ่มเขาแค่ 1.4 เท่า นะครับไม่ต้องพูดถึงว่าเขา turnaround นะครับไตรมาส 1 เริ่มมีกำไรแล้วไตรมาส 2ไตรมาส 3ไตรมาส 4ผมคิดว่าฟื้นได้เรื่อยๆประกอบกับ cap gain ในเรื่องของตัว inventory ของเขาจะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นค่อนข้างเยอะ ก็สรุปภาพก็คือว่า PTTGC ไม่ใช่หุ้นตัวนี้นะครับ PTTGC เป็นตัวหุ้นที่น่าสนใจครับจบพอดีครับ